คือเราต้อง ย้อนยุคพุทธกาลแล้วแหละ ต้องดูตั้งแต่ดั้งเดิมนะ ความเป็นมาของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไร สมัยนั้นนี่ มีแต่ ไม่มีนิกายอะไรนะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นเอง สมัยพุทธกาลเนี่ยเป็นหนึ่งเดียว We are one เหมือนกัน สมัยนี้ เราจะย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ยิ่งดีสิจ๊ะ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่ถ้าหากเรา We are one ได้เหมือนสมัยพุทธกาล ก็เป็นประดุจว่าพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ และการที่เราจะ We are one เป็นหนึ่งเดียวกันได้เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว มันก็ง่ายนิดเดียว แค่เรามารวมกัน แล้วก็ศึกษาคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเราเป็นลูกท่านนะ ว่าพ่อของเรา ท่านทำอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้น ท่านสอนอย่างไรเราก็ทำตามคำสอนของท่านอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเป็นอย่างไรหลุดพ้นจาก กิเลสอาสวะได้เราก็จะเป็นอย่างนั้น มันก็ง่ายๆแค่นี้แค่ย้อนกลับไปทำเหมือนที่ท่านทำ แล้วก็เป็นเหมือนที่ท่านเป็น มันก็จบแล้ว ระยะเวลาผ่านมา สองพัน กว่าปี เราได้ทดลอง แยกกันไป ตั้งนิกาย ไปตามรสนิยม และความเข้าใจของตัว แต่ละคน แล้วก็พบว่า พอความคิดแตกต่าง คำพูดการกระทำข้อวัดปฏิบัติมันก็แตกต่าง การความแตกต่างเนี่ย ไม่ได้ทำให้เกิดผลดีเลย นะจ๊ะ เราจะเห็นได้ว่า เราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเป็นหลัก แต่จริงๆในแต่ละนิกายเนี่ย มีคำสอนดั้งเดิมเนี่ย ปนอยู่ในนั้น นอกนั้นก็ปรับปรุง กันขึ้นมา ทำให้เกิดความแตกต่างกันไป ที่จริงพระเจ้าท่าน อนุญาตให้ ข้อวัดปฏิบัติแตกต่างบางอย่างได้นะ แต่คำสอนต้องเหมือน ต้องเหมือนเหมือนกันนะ คือก็แตกต่างเล็กน้อยคือตามภูมิอากาศ เช่นถ้าไปอยู่ที่หนาวหนาวจะใส่ใส่ชุดนี้ มีสิทธิ์ตายได้ ก็ต้องมีเครื่องนุ่งห่ม อะไร ที่แตกต่างนิดหน่อยแต่คำสอนต้องเดียวกันไอ้ตรงนี้สิ เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นตรงนี้ว่าต่อไปคำสอนท่านจะต้องขยายไปทั่วโลก เพราะแต่ละทั่วโลกนั้นภูมิภูมิประเทศภูมิอากาศแตกต่างกัน เพราะนั้นให้แตกต่างกันได้บ้างเล็กน้อย แต่เดี๋ยวนี้เราแตกต่างกันเล็กน้อยพอประมาณกันอย่างมากมาย เล็กน้อยบางประการกันอย่างมากมาย เราได้ทดลองแตกต่างกันอย่างนี้มายาวนานแล้วมันไม่เกิดผลดี ต่อตัวเรา ต่อพุทธบริษัทสี่ ต่อพระพุทธศาสนาและต่อเพื่อนมนุษย์ เราทดลองกันมา สองพัน ปี ตอนนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่มีความคิดที่จะ วี อาร์ วัน เนี่ยก็คือย้อนยุคพุทธกาล ก็แปลว่าเราก็จะต้องมาร่วมใจกันเมื่อเรารู้จักกันแล้วคุ้นเคยกันแล้ว มาร่วมศึกษาคำสอนดั้งเดิมว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนอะไร อย่างไร คำสอนดั้งเดิมกระจัดกระจายอยู่ตามนิกายไหนเราเอามารวมกันแล้วมาศึกษาร่วมกัน จะได้มีข้อวัดปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน นี่นะจ๊ะ เมื่อข้อวัดปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันผลดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ต่อพุทธบริษัทสี่ต่อพุทธศาสนา และต่อเพื่อนมนุษย์ เพราะคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นความรู้สากลเพื่อทุกคนในโลกรวมทั้งเทวดาด้วย นี่นะจ๊ะ เพราะนั้นนี่ดีมาก ทุกนิกายเปรียบเสมือนพี่น้องที่มารวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ ภายใต้ท้องฟ้าเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดเลย รอช้าไม่ได้ ถูกต้องจ้ะเพราะรอช้านะตายก่อน ตายก่อนเพราะก็ไม่เกิด เออเพราะต้องไปเกิดใหม่ นี่นะจ๊ะเกิดใหม่แล้วจะได้เจอ กันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่รีบทำซะ